สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อพบเจอกับบ่าวหลั่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวหลั่งมาถ่ายคลิปบรรยากาศยามเฮ็ดงานเฮ็ดการให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน สำหรับคนเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง ชีวิตบ่าวหลั่งก็เป็นแบบนี้พี่น้อง ส่งน้ำแข็งตั้งแต่ตี 5 เลิกงาน 5 โมงแลง
บ่าวอิวกับบ่าว
อันนี้แม่น
แต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็บ่าวอิวเพิ่นกำลังขึ้นมา แล้วก็ค่าเข้าเพิ่นสิให้มื้อละ 100 พี่น้อง ยามมื้อเช้า
แต่บ่าวอิวได้ 200 นะ
บ่าวอิวเพิ่นได้ 200 เพราะว่ามื้อวานนี้เพิ่นบ่ได้เอานะทุกคน
อยู่เฮิงแล้ว อยู่เฮิง งานเฮิงแล้ว
บ่าวอิวเฮ็ดงานแต่เฮิงแล้ว อ๋อ โอเค อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเฮ็ดการ ช่วงนี้กะได้ยินนั่นลุงช้างเว้าว่าหนาว เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮือ 3 มื้อพุ้นแหละหนาวนั่น
ไผเว้านะ
ลุงช้างเพิ่นเว้า ไปส่งกาแฟ ส่งน้ำแข็งให้เพิ่น
เดี๋ยวนี้นั่นจนจ้องแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
อ้าว มื้อวานนี้ลุงช้างเว้าให้ฟังเนาะ ลาวเว้าว่ามันเริ่มหนาว 3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง บ่าวหลั่งเข้ามาส่งในหมู่บ้าน ออกจากหมู่บ้านนี่สิเข้าหมู่บ้านหนึ่งอีก ส่วนมากสิแปลว่าร้านค้าที่ว่าเฮาได้ขายนี่ก็คือว่าอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง แถวถนนหนทางใหญ่มันก็บ่หลายปานใด บ่ส่ำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวหลั่งก็ได้มาพบพ้อหลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้อง มาพบพ้อแบบว่าหมู่บ้าน สนามฟุตบอล มาพบพ้อนั่นพบพ้อนี่ แบบว่าเปิดโลกเปิดหูเปิดตาของบ่าวหลั่งที่ว่าได้พ้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเอาน้ำแข็งให้บ่าวอิว บ่าวหลั่งแบ่งไว้แล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง เนี่ย แบกแนวนี้มันจึงแบบว่าบ่เปียกทุกคน เขาว่าแบกเต็มบึบเต็มบ่าจังซี่มันเปียก เปียกแล้วยามหนาวแบบนี้แฮงลำบากเลยทุกคน ป๊าด ตอนนี้คือบรรยากาศทุกคน พุ้น เสียงยนต์ พี่น้องเห็นบ่ยนต์ โอ้ เข้ากล้องอยู่บ่นะ พุ้น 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 พี่น้อง พุ้น โอ้โห ป๊าด ซูมเห็นเลยทุกคน ยนต์ บ้านบ่าวหลั่งฮ้องยนต์พี่น้อง แต่อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นสิฮ้องว่าเครื่องบินทุกคน เพิ่นฮ้องว่าเครื่องบิน อันนี้คือบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อนี่ สังเกตเบิ่งเด้อ เพิ่นจอดรถนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในหมู่บ้านนะเพิ่นสิปลูกต้นไม้ตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน ยาวไปฮอดท้ายพุ้น ยาวไปฮอดพุ้น เพิ่นสิมักปลูกต้นอิหยังพี่น้องนี่ ต้นดู่ ดู่นี่ นี่ต้นดู่ใบใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เพิ่นมักปลูกต้นอันนี้ สังเกตเบิ่งบ้านเพิ่นงาม แบบอันนี้เป็นซอกเป็นซอยเข้าคักแน่อีหลีทุกคน บ้านเพิ่นน่ะ สิแบบว่าเป็นซอยแบบว่ายามไปหั้นไปนี่สิบ่หลงอีกได๋ แต่ทางบ้านบ่าวหลั่งนี่สิบ่มีดอก เพราะว่าบ้านบ่าวหลั่งน่ะสิแปลว่าแค่เท่าใด 100 200 หลังคาเฮือนหนึ่ง รวมในหมู่บ้านนะ หลังคาเฮือนนะประมาณ 200 หรือ 100 ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ได้หลาย หมู่บ้านน้อยๆ ยังห่างไกลความเจริญอยู่ทุกคน บ้านบ่าวหลั่ง ตอนนี้บ่าวอิวเพิ่นกะมาแล้วพี่น้องนี่
หนาว
หนาวบ่บ่าวอิว เบิ่งแน่ เพิ่นนุ่งเสื้อแขนสั้นได้บ่าวอิวน่ะ เปียกพร้อมได้นี่ เปียกบ่หลาย แต่ว่าเพิ่นมาโดนแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้จักแบบแบกหั้นนะ
ໜາວ ໜາວ ໜາວ.
ນີ້ ສັງເກດເບິ່ງບ່າວອິວ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ເພິ່ນປູກຕັ້ງແຕ່ໜ້າໝູ່ບ້ານມາຮອດສຸດໝູ່ບ້ານເລີຍ. ເພິ່ນປູກໄວ້ເພື່ອຫຍັງ? ຖາມບ່າວອິວແດ່ນີ້ ຖາມເບິ່ງດູ. ຮະ?
ພັກເຊົ້ານີ້ແຫຼະ ບັດຍາມອອກກຳລັງແລ່ນອອກກຳລັງກາຍ ມັນຊິຮົ່ມຊິຫຍັງເນາະ.
ຍາມຄົນຍ່າງ ຍາມຄົນຫຍັງແຫຼະ ບັດນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍແດດຄ່ອຍຫຍັງແບບນີ້ບໍ່?
ແລ້ວກໍບ້ານຊ່ອງເຮົາກໍຊິເຢັນເນາະ.
ເອີ ກັບເພິ່ນຮັກທຳມະຊາດແດ່ແບບນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ປູກໄວ້ຕົ້ນ
ນີ້ ສັງເກດເບິ່ງພີ່ນ້ອງນີ້ ຕົ້ນດູ ຕົ້ນດູອັນນີ້ຄືໃບໃຫຍ່ແທ້ບ່າວອິວ ຕົ້ນດູບ້ານບ່າວຫຼັງຄືໃບນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
ຕົ້ນດູຫຍັງ? ຕົ້ນດູຈີນ.
ອັນນີ້ເຂົາຮ້ອງຕົ້ນດູຫຍັງນີ້ຫະ?
ຕົ້ນດູຈີນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ.
ນີ້ ອັນນີ້ຄືຕົ້ນດູພີ່ນ້ອງ ນີ້ ສັງເກດເບິ່ງນີ້ ໃບໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໃບໃຫຍ່ໄດ໋ ຍ່ອຍໄດ໋.
ແມ່ນບໍ່? ເອີ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ແບບວ່າປູກສວຍງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພິ່ນເອົາຫຼອດນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ບ່າວຫຼັງກໍແບ່ງໄວ້ແລ້ວ. ນີ້ເພິ່ນກໍ ບ່າວຫຼັງກໍແບ່ງໄວ້ແລ້ວ ກໍຊິລົງຮ້ານປ້າພີ່ນ້ອງ ນີ້ ລົງຮ້ານປ້າ ບ້ານປ້າເພິ່ນແຮງງາມພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເບິ່ງນີ້ ເພິ່ນຊິປູກຕົ້ນມົງຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍປູກແບບວ່າຕົ້ນໄມ້ສວຍງາມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ທາງໃນບ້ານພຸ້ນ ປາດ ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊ່ວງປະມານ 7 ໂມງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ 7 ໂມງເຄິ່ງ ວັນຈັນ 2568 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເພິ່ນເອົາໂຊດາພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັງກໍຊິຈັບໂຊດາ ແລ້ວກໍຊິເອົາໂຊດາ ເພາະວ່າໃນລົດນີ້ກໍຊິມີໂຊດາພ້ອມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເອົາໃສ່ລົດມາຂາຍນະ ກໍຊິມີໂຊດາ. ຄິດຕັນແມ່ນບໍ່?
ຊື້ໂຊດາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ່າວອິວກໍເອົາໂຊດາໄປ. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຊີວິດການເຮັດງານເຮັດການວ່າຊີ້ ບາງເທື່ອ FC ຂອງບ່າວຫຼັງ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ວ່າມາເບິ່ງບ່າວຫຼັງຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍຢາກຮູ້ນະ ຢາກເຫັນນະວ່າເປັນຈັ່ງໃດການທຳງານຂອງບ່າວຫຼັງແຕ່ລະມື້. ບ່າວຫຼັງກໍຂຶ້ນມາເອົານ້ຳໃຫ້ເພິ່ນ ຢູ່ເທິງຫົວລົດພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊິມີນ້ຳແພັກນີ້ ຍື່ນໃຫ້ບ່າວອິວ.
ບ້ານເພິ່ນມັນຊິມີກະຈົກ ໄອ້ທາງແວ່ຂະໜາດຕ້ອງມີກະຈົກແຕ່ລະອັນເດ້ ດຽວຫຼັງເບິ່ງມັນສັງເກດເບິ່ງນະ.
ໃສ?
ເດ້ກະຈົກ.
ອໍ ນີ້ເດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ກະຈົກນີ້ ເອີ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນ້ຳ ອັນນີ້ນີ້ຊິຂາຍ 50 ບາດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຝາຂາວນີ້ສາມແພັກ 100 ເພິ່ນຂາຍນະ ແພັກລະສາມ ເອີ ແບບຄ້າຍໆກະຈົກອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງນະ ບ່າວຫຼັງກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເພິ່ນຕິດກະຈົກແບບວ່າສະທ້ອນບໍ່ ບ່າວຫຼັງກໍບໍ່ຮູ້ ແບບກະຈົກໃຫຍ່ໆເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ ໃນຂະໜາດຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ
ປາກຊອຍມີໄດ໋.
ຂະໜາດຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ ບ່າວອິວ ສັງເກດເບິ່ງ ຂະໜາດຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານຍັງມີກະຈົກ.
ກະຈົກແປວ່າເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງປະຊາຊົນ.
ໄດ້ເພິ່ນອອກມາ
ເພິ່ນຕິດໄວ້ເພື່ອຫຍັງ?
ເວລາເຮົາຊິໄປນີ້ບໍ່ ເຮົາຈະແນມກະຈົກລົດ ລົດມີບໍ່?
ລົດມີບໍ່? ເພິ່ນອອກມາຈາກຫັ້ນເນາະ. ນີ້ ນີ້ ນີ້
ອັນ ຄັນບໍ່ມີຊິເກີດ ມີຊິເກີດອຸບັດຕິເຫດໄດ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີກະຈົກໃຫ້ເບິ່ງເດ້. ຊອຍເຂົາຊິແນມເບິ່ງທາງນີ້ ມັນກໍເຫັນຝັ່ງນັ້ນ ເຫັນບໍ່ ກະຈົກມັນແບບສະທ້ອນໄປທາງຂ້າງຊີ້.
ເດ້ໆໆ ເນາະ.
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງດູ ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ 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 ພີ່ນ້ອງ.
ມັນກໍມີ
ນີ້ ກະຈົກແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ທາງຫຼັງມັນມາທາງຫຼັງທາງນີ້ ປະມານນີ້ນະ ຂ້າງໆ.
ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ.
ນີ້ທາງໜ້າຊິມີບໍ່?
ຄັກອີ່ຫຼີ.
ນີ້ ນີ້ວ່າເພິ່ນບອກວ່າ ບ່ອນຄົນຍ່າງ ຂອງຄົນຍ່າງ ຄ່ອຍໆ ໄປເຮັດແມບໆໆ ໄປແມບໆ.
ແບບສັນຍານເຕືອນໄຟ ສັນຍານແບບວ່າເຕືອນແບບວ່າທາງໜ້າມີປາກຊອຍມີຫຍັງເນາະ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ມີຄົນຍ່າງຄົນເດີນ ປະມານນັ້ນນະ. ນີ້ທາງໜ້ານີ້ເບິ່ງນີ້ ກະຈົກອັນນີ້ ນີ້ມີອີກຊອຍນີ້.
ມີອີກບັດນີ້. ອໍ ບ່າວຫຼັ່ງຫາກໍສັງເກດເບິ່ງ ບ່າວອິວເອີຍ. ນີ້ຖັງຂະຫຍະນີ້ກໍແຕ່ລະໜ້າບ້ານເດ້ນີ້.
ນີ້ ນີ້ ຄືກະຈົກອີກ.
ນີ້ກະຈົກອີກນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີ. ສັງເກດເບິ່ງຖັງຂະຫຍະນັ້ນ ບ່າວອິວ ສັງເກດຖັງຂະຫຍະນັ້ນ.
ເບິ່ງອີກ ນີ້ ນີ້ ຊອຍນີ້.
ປ້າ
ຕິດໆກັນກໍຕ້ອງມີຄູ່ອັນເລີຍ.
ມີອີກ ອັນນີ້ກໍໄດ້.
ນີ້ ນີ້
ຫັ້ນເດ.
ເຈົ້າສ່ອງເບິ່ງທາງນີ້ ເຫັນບໍ່ເຫັນຫັ້ນນະ. ມີອີກທາງໜ້າ ໄປລ້າງເອົາອີກ.
ປ້າ ທຸກຊອຍເລີຍທຸກຄົນ.
ຂະໜາດໃນໝູ່ບ້ານໄດ໋ນີ້.
ຂະໜາດໃນໝູ່ບ້ານ
ຊຸມຊົນນີ້ນີ້.
ເອົາເດ
ກະຈົກອີກນີ້ ແວ່ນລົດອອກມາທາງພີ້ຊີ້ ເພິ່ນກໍຊິແນມເຫັນນະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພ.
ຄັກໆໆໆ ປ້າໂຕເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນະ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຍັງວ່າແປກ ກະຈົກນີ້ກໍແປກຢູ່ ແລ້ວກໍຖັງຂະຫຍະນີ້ຊິມີທຸກບ້ານເລີຍເນາະ. ຖັງຂະຫຍະນີ້ກໍຊິມີທຸກບ້ານເລີຍ ແລ້ວກໍມານີ້ກໍນີ້ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ເພິ່ນປູກຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນສຸດຊອຍມາເລີຍ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ກິນໝາກກິນນັ້ນນະດອກ.
ບໍ່ໄດ້ກິນໝາກໃດ
ເປັນຮົ່ມເປັນຫຍັງເປັນເງົາໃຫ້ປະຊາຊົນໄດ້ພັກໄດ້ເຊົາ.
ແມ່ນ.
ຄົນໃດມາບໍ່
ນີ້ ນີ້ບ່ອນນີ້ແຮງຫຼາຍຖັງຂະຫຍະນີ້.
ນະ.
ອັນນີ້ຊິລົງບ້ານລຸງຈ່າບໍ່ ບາດນີ້ເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່ນີ້?
ລົງບ້ານລຸງຈ່າໄດ້ບໍ່ນີ້?
ດຽວລອງໄປຖາມເພິ່ນເບິ່ງດູ ບ່າວອິວ.
ຖາມຍັງ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດນີ້ ບ່ອນບ່າວຫຼັ່ງມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້ ນີ້ ມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງແຖວຕົ້ນອາລາງຫຼາຍໆ ທຸກຄົນນີ້ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ໃນກາງໝູ່ບ້ານ. ບາດນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ຝາກນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ອັນນີ້ຄືແບບວ່າຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານທຸກຄົນນີ້ ນີ້ແບບວ່າບ່າວຫຼັ່ງກໍມາຖ່າຍແຖວຕົ້ນອາລາງນີ້ ນີ້ຕົ້ນອາລາງ ນີ້ບ່ອນມຸມນີ້ ນີ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນີ້ທຸກຄົນ. ບ່າວອິວເພິ່ນກໍລົງໄປຖາມຮ້ານເພິ່ນວ່າເພິ່ນເປີດບໍ່ຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຢຸດປີໃໝ່ຫຼາຍມື້ເຕີບແລ້ວນີ້. ບາດນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ. ບາດນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຝາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ສະຫວັດດີຄັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງແລ້ວ. ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.